สวัสดีครับ ผมตี๋วิวิทย์นะครับ มาจาก AF รุ่น 4 นะครับผม ก็จริงๆแล้วฮีโร่เนี่ยผมชอบมากหลายๆตัวเลยทั้งฝั่งของญี่ปุ่นนะฮะ
นั่งก่อนไหม
แล้วก็ ฝั่งของทางอเมริกานะครับถ้าเป็นฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยผมก็โตมากับ Dragon Ball
Dragon Ball
นะครับ หรือว่า
ไปเก็บลูกแก้ว
ใช่ หรือว่าโดเรมอนนะครับ ส่วน One Piece เนี่ยผมรอดูภาค 2 อยู่
ค่ะ
คือ Two Piece นะครับผมชอบมากเลย
ไม่มี
นะ
ไม่ใช่คนละเรื่องคนละเรื่องครับ
อ๋อ ยังไม่มีนะครับก็จะส่วนของทางอเมริกาเนี่ยผมคงชอบแบทแมนแล้วกัน
ครับ
แบทแมนเพราะว่าเขาเป็นถือว่าเป็นมนุษย์ธรรมดามากๆ เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่แบบว่าไม่ใช่เป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือเป็นเทพเจ้าอะไร แต่ว่าเขาฝึกฝนมาด้วยความสามารถตัวเอง แล้วก็ใช้มันสมองตัวเองครับผม
ค่ะอ่ะ มาแนะนำตัวเองค่ะ
ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมนัททิวนะครับผมก็ ถ้าถามว่าโตมากับการ์ตูนเรื่องไหนมีตอนเด็กๆเนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่ชอบมากเป็นการ์ตูนรถแข่ง ชื่อเรื่องว่า Let's and Go ครับเป็นเหมือนแบบรถแข่งคันเล็กๆเงี้ยต่อเอง
เคยดูด้วย
ใช่ครับแล้วก็แต่ถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยการ์ตูนในดวงใจเลยเนี่ยตอนนี้มีอยู่3เรื่องครับ
มีอะไรบ้างคะ
กันดั้มแน่นอนภาคที่ชอบที่สุดคือ
ค่ะ
Seed Destiny นะครับผมแล้วก็อีก2เรื่องก็คือ Attack on Titan แล้วก็ Fairy Tail ครับเป็นเรื่องที่ตอนนี้แบบชอบมากแล้วก็ติดตามอยู่รอให้ภาคใหม่ออกมาเร็วๆนะครับผมครับ
อ่ะต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับผมแก๊กนะครับมือเบสจากวง Slot Machine นะครับก็รู้สึกชอบการ์ตูนที่ชอบเด็กๆก็ชอบซูเปอร์เซนไตฮะห้าสีฮะแล้วก็มาร์คไรเดอร์ทางฝั่งญี่ปุ่นนะฮะก็ทางฝั่งโรสกับฝั่งเด็กนี่ผมบอกตรงผมดูทุกวัน กลับไปบ้านต้องเปิดการ์ตูนดู
แปลงร่างทุกวันเลยใช่ไหม
แปลงร่างทุกวันตอนที่ Go Buster ฮะมาร์คไรเดอร์ดูตลอดแล้วก็ถ้าฝั่งต่างประเทศก็ฝั่งทางฮอลลีวูดฝั่งอเมริกาก็ชอบ วูฟเวอรีนฮะแล้วก็ความจริงชอบ Terminator ผมคิดว่าตัวผมเองเนี่ยผมก็ ใกล้ๆกันเป็นคนที่ถูกสังเคราะห์มา
ถูกสังเคราะห์มา
ว่า วันหนึ่งผมรู้สึกว่า เหมือนวูล์ฟเวอรีนนะวันหนึ่งเมื่อไหร่เหล็กมันจะออกจากแขนอะไรเงี้ย
อ๋อตอนนี้ไม่มีเหล็กเลยไว้เล็บก่อน
โอ้โห
นะครับพี่
<laughs> ไม่เดี๋ยวก่อนเชื่ออย่างนั้นเชื่ออย่างนั้น
โอ้ดีค่ะคนเราเชื่ออะไรก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะขอให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็มีเหล็กออกมาจากมือคุณเร็วๆนะคะ
เชื่ออย่างนั้นดีกว่า ครับผม
ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่มากปกติเนี่ยเราต้องบินไปโอ้โหจองตั๋วเครื่องบินมีอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่าครั้งนี้เป็นการจัดงานมหกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งแรกในประเทศไทยทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ คือผมรู้สึกดีใจมากนะเพราะผมเองผมก็โตมากับการ์ตูนหรือว่าซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆนะครับและยิ่งคราวนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปไกลถึงอเมริกาแล้ว นั่งรถไฟฟ้ามานะครับสถานีสยามนะครับผมง่ายๆเลยถ้ากลัวรถติดนะครับผมแล้วก็มาที่พารากอนแห่งนี้ซึ่งง่ายมากแล้วก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆก็อยากจะให้ ทุกๆคนเลยทุกๆวัยนะครับทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่มากันเยอะๆนะครับผมคุ้มค่าแน่นอนครับผม
หรือถ้าว่ามาในงานก็แต่งตัวเป็นแบทแมนเป็น
จะแต่งเป็นอะไรก็ได้ครับผม
แปลงร่างกันมาบน BTS ตีลังกาเข้างานนี้เราก็ไม่ว่านะคะ เพราะว่างานนี้ถือว่าเป็นเวทีและเป็นสมรภูมิแห่งไอเดีย
ไม่มีใครว่า
ที่เปิดโอกาสให้คุณจะทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะทำนะคะ
ใช่ครับพี่ไดอยากจะแต่งตัวเป็นอะไรไหมจะมาด้วย
เราจะแปลงร่างมาก่อน
เป็นอะไรฮะ
ยังไม่รู้เดี๋ยวคิดก่อน แต่ละวันก็จะแปลงไปเรื่อยๆ
Wonder Woman ได้ไหม
ไม่เอาอยากเป็นสีชมพู
เอาแส้มาแส้
ไม่เอาจะแปลงร่าง
เอาละ โอเค
Natthew ล่ะคะรู้สึกยังไงบ้าง
ครับก็รู้สึกดีใจครับผมเพราะว่าคือผมพูดเลยว่าแฟนๆการ์ตูนเนี่ยโอ้โหผมว่าเยอะมากหลายคนมากๆที่ติดตามแล้วก็อยากให้มีงานแบบนี้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเฝ้ารออยู่นะครับผมอยากคือจริงๆทุกวันนี้บางทีไม่ได้ซื้อพวกโมเดลต่างๆเนี่ยคือผมแค่เดินแผนกของเล่นหรือเดินเข้าร้านเดินมองๆเนี่ยก็มีความสุขกลับบ้านแล้วนะ
มันก็ยิ้มแล้วเนาะมันจะแบบรู้สึกมี
ใช่ครับ
ใช่
ความสุขนึกถึงสมัยก่อน
มีความสุขจังเลยอยากได้ตัวนู้นอยากได้ตัวนี้ไปหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
แต่ยังไม่ได้นะ แค่ดูเฉยๆก็มีความสุข
ยัง ใช่ครับแค่มองก่อนแต่ว่าถ้างานนี้แหละผมว่าผมได้น่าจะได้เห็นอะไร
ได้เสียตังค์แน่
นั่นน่ะสิ
ได้ฟินแน่
ได้ฟินแน่เสียตังค์แน่เลยแล้วก็น่าจะได้เห็นอะไรที่เป็น
นะครับผม
Limited Edition ต่างๆผมว่าน่าสนใจมากๆครับผม
ค่ะ ค่ะ วูล์ฟเวอรีนล่ะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะกับการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
รู้สึกดีใจครับเหมือนแบบเราได้เจอสถานเจองานที่เราชอบแล้วเราชอบอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนที่ไปกับเราด้วยเยอะอะไรเงี้ยผมบอกตรงว่าถ้าไปในสิ่งที่ชอบมากเหมือนหัวใจเรายังมีเด็กชอบซูเปอร์ฮีโร่อยู่เดินไปถึงปุ๊บเนี่ย น้ำตาไหลอะฮะไม่ต้องไปต่างประเทศเลยเหมือนเราเคยไปที่ที่เราชอบสตูดิโอเนี่ยพอเราเข้าไปถึงปุ๊บมันมีพลังงานของสิ่งที่เขาออกแบบสิ่งที่เขาสร้างสรรค์ปลูกฝังมาแต่เด็กแค่ก้าวเท้าเหยียบเข้างานเนี่ย น้ำตาไหลมันขนลุกไงไม่รู้
คือแค่มองเฉยๆ เราจะเห็นเขามีชีวิตขึ้นมาแล้วก็จินตนาการของเราไปได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ผมชอบคุณจริงๆเลยอยากจะตามคุณไปทุกที่เลยนะ คุณเป็นคนที่มีจินตนาการสูงส่งมากเลยท้ายสุดนี้ฝากอะไรเล็กน้อยแล้วกันนะคะสำหรับผู้ที่เขาอยากจะมาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
ก็อยากจะฝากว่าโอกาสนี้นะครับ ปีหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีบ่อยๆนะครับแล้วก็จัดช่วงนี้จัดแค่ 4-6 เท่านั้นนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านเลยนะครับที่รักในการ์ตูนหรือว่าแอนิเมชันต่างๆนะครับมาที่งานนี้นะครับเพราะว่า เราเป็นคนไทยตอนนี้เราไม่ต้องไปเสียค่าเครื่องบินไปดูต่างประเทศแล้วนะครับแล้วก็
BTS เท่านั้นนะคะมาถึงเลย
BTS ง่ายๆเลยนะครับผมแล้วก็มีสิ่งดีๆในงานนี้แน่นอนครับอยากให้มากันเยอะๆนะครับผม
ครับผมก็สำหรับผมก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับผมอย่างที่บอกว่าแฟนๆการ์ตูนมีเยอะมากจริงๆนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากคือทุกทีเราต้องวิ่งไปหาตอนนี้งานมันเกิดขึ้นใกล้บ้านเรามากเลยในบ้านของเราเองนี่เองนะฮะก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆผมว่าทุกคนได้ฟินถ้าผมมีโอกาสเนี่ยผมมาแน่นอนคือเอาเป็นว่าฝากบอกแฟนๆที่อยู่แถวนี้นะครับถ้าตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่เกาหลี 4-6 เนี่ยช่วยซื้อออกค่าตั๋วกลับมาให้ด้วย
โอ้โหถึงขั้นออกค่าตั๋ว
นะครับอ้อนไว้เลยเพราะอยากกลับมา
งั้น แฟนคลับก็บอกว่าเดี๋ยวออกค่า BTS ให้นะคะ ค่าตั๋วรบกวนช่วยออกเองนะคะ
ครับอยากกลับมามากๆเลยนะฮะยังไงฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับรับรองว่าทุกคนได้ฟินไปกับการ์ตูนมากมายใน3วันนั้นอย่างแน่นอนครับผม
ค่ะ
ก็อยากให้มาทุกคนนะครับ ก็ไหนๆก็มาที่ประเทศไทยแล้วนะฮะไม่ต้องบินไปที่อื่น แล้วก็ผมจะบอกว่าสมมติถ้ามีซูเปอร์ฮีโร่พันธุ์แท้ของไทยเนี่ย Slot Machine ขอเป็นคนทำเพลงประกอบ อยากจะไปประกอบให้นะ
ฮะ นี่
ซูเปอร์ฮีโร่
คุณเสนอตัวทำเพลงต่อเลย
<laughs> ใช่ครับใช่
ผมขอไปพากย์บ้างแล้วกันนะฮะ
เฮ้ยเราก็พากได้เราก็พากได้
ได้ไหม
เสนอตัวกันใหญ่เลยนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าทั้ง3คนตัดสินใจได้แล้วว่าจะแต่งตัวหรือว่าแปลงร่างเป็นอะไรบอกนะจ๊ะเดี๋ยวไปรับจากสถานี BTS แล้วเรามางานนี้ด้วยกันมาด้วยกันเลยนะคะกับ Bangkok Comic Con ค่ะช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง3ท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
นี่แหละค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะโตมาแล้วก็มีความรักใน comic ที่แตกต่างกันออกไปนะคะภายในต้องบอกเลยค่ะว่าไฮไลท์ต่างๆความสนุกสนานและสีสันต่างๆเนี่ยเราขนมาแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ